สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชโจ เกียรติกาปีติภัทราภาคินนะคะ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งวอลเลย์บอลและแฮนด์บอลค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในโค้ชโจจะเล่าให้ฟังค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดหัวใจกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้พี่โจด้วยนะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเรานะคะ ก็วันนี้นะคะพี่โจมี 4 คำที่ทำให้ชีวิตเราสามารถพิชิตอะไรได้มากมายเลยนะคะ เป็น 4 คำที่ช่วยชีวิตพิชิตชัยชนะและความสำเร็จค่ะทุกคน ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการนั่น พี่โจเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะคะ และในปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องจริงแน่นอนค่ะ พี่โจมี 4 คำดีๆ ที่ช่วยทำให้ชีวิตเราจะสามารถทำอะไรต่อมิอะไรนะคะ ได้อีกมากมายเลยนะคะ พี่โจเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟัง 4 คำนี้จบปุ๊บ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างแน่นอนค่ะ มาพวกเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ คำที่ 1 ค่ะ ศัตรูอยู่ที่ใจ นั่นว้าวว้าวใครเป็นศัตรูของฉันเนี่ย อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นไม่มีใครไม่เคยเจอนะคะ แต่จะมีหลายคนที่ผ่านพ้นมันไปได้ และยังมีอีกหลายคนค่ะที่จุดๆๆนะคะ ไม่สามารถผ่านพ้นมันไปได้เลย และก็ทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำนะ คิดสั้นต่างๆ นานา หาวิธีหรือหาทางออกของปัญหาและอุปสรรคไม่ได้ บางคนบอกไหว บางคนบอกไม่ไหวละ แต่มันคือธรรมชาติค่ะ ปัญหาและอุปสรรคมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับพวกเราทุกคนนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เราทุกคนนะคะ อยู่ที่ใจค่ะ มีหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็พร้อมรับมือกับมันนะคะ วันนี้นะคะ อุปสรรคที่เราเจอนะคะ มันอยู่ที่ขนาดของหัวใจจริง ๆ ค่ะ บางคนเราอาจจะเห็นว่าเขาไม่มีแม้กระทั่งแขนขา ก็สามารถสู้ชีวิตและสามารถประสบความสำเร็จได้ สิ่งนี้แหละค่ะศัตรูอยู่ที่ใจที่พี่โจอยากจะบอก และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคน หัวใจค่ะ หัวใจนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ทรงพลังมากที่สุดแบบ สุดยอดเลยนะคะ มหัศจรรย์ที่สุดด้วยนะคะ พี่โจอยากจะให้ทุกคนนะคะ เป็นคนที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ทรงพลังนะ มาฝึกหัวใจดวงนี้ของพวกเรากันนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อให้มันสามารถฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปให้ได้ เพราะเราจะต้องใช้มันไปอีกนานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น หรืออุปสรรคในอนาคต เราอาจจะต้องเจอนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตแบบไหน รายได้แบบไหนชีวิตความเป็นอยู่ คนรอบข้างเราเป็นยังไง มันคือสิ่งที่เราต้องเจออย่างแน่นอน แต่หัวใจเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นศัตรูอยู่ที่ใจค่ะ สู้ๆ fighting คำที่สองค่ะทุกคน คำนี้นะคะ ดีมากๆเลย รอให้พร้อมก็ไม่ทำค่ะ คำนี้ใครเคยได้ยินบ้างคะ เพราะในความเป็นจริงหรือเรื่องจริง ความพร้อมบนโลกใบนี้ไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่มีแต่คำว่าวันนี้เรารู้สึกอยากจะเริ่ม เราก็เริ่ม เราไม่อยากเริ่มเราก็ไม่เริ่ม แต่ให้เราพร้อมหรือไม่พร้อม เราก็ไม่เริ่มนะคะ เราอยากจะก้าวไปข้างหน้า 1,000 ก้าว ให้ถึงเส้นชัยนะคะ เราต้องเริ่มก้าวที่ 1 และก้าวออกไปเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เริ่ม รอพร้อมก่อน ขนาด เราจะเริ่มต้นก้าวที่ 1 เรายังไม่ก้าวเลย เราก็ไม่ถึงเส้นชัยอยู่ดีค่ะนะคะ ในสิ่งที่เปรียบในสิ่งนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนกับการงานหรือเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าเราไม่เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะ หรือแบบ small win ของพวกเรานะคะ เริ่มทำแต่ละอย่างให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะสามารถประสบความสำเร็จนะคะ และมีโอกาสที่จะสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปอีกทีละนิดทีละนิดนะคะ เราจะต้องเป็นคนที่ไม่ต้องรอค่ะ ความพร้อมไม่มีไม่มานะคะ ไม่ต้องรอค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ เริ่มลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อมเนี่ยแหละ มันคือการเรียนรู้และเราก็เอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ มาถึงคำที่ 3 นะคะ กลัวความเจ็บปวดจากในอดีต โอ้โอ ว้าว การกลัวความเจ็บปวดจากในอดีต มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น กลัวทำไม่ได้ เพราะมันติดความล้มเหลวในอดีต บางคนที่เคยล้มเหลวมาทำอะไรผิดพลาดมานะคะ ก็เลยไม่อยากจะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่อยากแม้กระทั่งจะยกขานะคะ ไม่อยากจะทำซ้ำอีกนะคะ เพราะว่ากลัวจะทำผิดอีก จะทำพลาดอีกนะคะ พี่โจก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ คิดใหม่ค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ จากอดีตที่ผ่านมาให้คิดไปเลยนะคะว่าประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยค่ะ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน <laughs> เพลงเก่ามากเลยค่ะ แต่มีประโยชน์ค่ะ เป็นไงคะ ต้องเปลี่ยนค่ะ อดีตเป็นไงเราไม่จำ อนาคตต้องดีขึ้น ท่องค่ะ อดีตจะเป็นไงเราไม่จำ อนาคตต้องดีขึ้น อดีตจะเป็นไงเราไม่จำ อนาคตต้องดีขึ้นนะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยผิดพลาดมานะคะ เจอคำปฏิเสธ ความล้มเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ พี่โจก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ รู้สึกแบบนี้ค่ะ การกำหนดอนาคตนะคะ คือการกำหนดปัจจุบันที่ดีที่สุด อยากได้อนาคตต้องกล้าคิดริเริ่มปัจจุบันวันนี้ค่ะ ให้มันดีขึ้นมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำปฏิเสธที่เราเจอนะคะ ความล้มเหลวในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเป็นบทเรียนค่ะ และเราพร้อมที่จะฟันฝ่าในวันนี้นะคะ แล้วก็ทำมันให้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำที่ 4 ค่ะทุกคนนะคะ เสียใจดีกว่าคาใจค่ะ อย่าปล่อยให้มันค้างคาใจนะคะทุกคน เสียใจไปเถอะค่ะ บอกได้เลยนะคะ ดีกว่าคาใจที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรนะคะ เพราะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกลัวทำไม่ได้อะ กลัวทำไม่สำเร็จอะ ที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คนอย่างเราอ่ะทำอะไรก็ไม่สำเร็จอ่ะโอ้โห อันนี้แบบแย่เลยนะคะ เป็นการแบบว่ากดดันตัวเอง แล้วก็แบบเราก็เลยคาใจที่เราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีนะคะ ถ้าเรานะคะ เราทำนะคะ อีกไม่นานนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้ได้ว่าเฮ้ยเราทำได้หรือไม่ได้นะคะ เราก็จะทำให้เรารู้สึกไม่คาใจนะคะทำไปเลยค่ะ อย่าคาใจค่ะ ให้มันรู้ไปเลยว่าค่ะทำได้หรือไม่ได้นะคะ ลงมือทำเลยค่ะ พิสูจน์เลยค่ะว่านะคะ ความเจ็บปวดของการค้างคากับสิ่งที่ไม่ได้ลงมือทำเนี่ย มันมากกว่าสิ่งที่เราลงมือทำไปแล้วทำไม่ได้ซะอีกนะคะ ทุกคน พี่โจก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เริ่มลงมือทำตายไปจะได้บอกกับท่านยมนะคะ ได้ว่าอันนี้หนูก็เคยทำค่ะ อันนั้นหนูก็เคยทำค่ะ ไม่มีอะไรคาใจนะคะ บางคนคิดอยู่หลายตลบก็ไม่ลงมือทำเรามาเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้คาใจนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมาถึงตรงนี้นะคะ เราลองมาสรุป 4 คำที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จกันดูสิคะ 1ค่ะศัตรูอยู่ที่ใจค่ะ คุณจะเป็นยังไงไม่รู้แต่หัวใจคุณจะต้องแข็งแกร่งและเข้มแข็งนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ ทุกคนสู้ๆ2ค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะ รอพร้อมก็ไม่ได้ทำอยู่ดีค่ะ ลุยเลยค่ะ ลงมือทำค่ะ 3ค่ะ กลัวความเจ็บปวดจากในอดีตนะคะ อดีตทำอะไรเราไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนค่ะ สุดท้ายค่ะ เสียใจดีกว่าคาใจค่ะ ลงมือทำเลยค่ะทำแล้วเสียใจก็ดีกว่าไม่ได้ทำนะคะ มันคาใจค่ะนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำนะคะ ควรที่จะก้าวผ่าน 4 คำนี้ไปด้วยกัน ถ้าเป็นประโยชน์พี่โจฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ